ลุกขึ้นมาแต่งหน้ารีวิวเลยเพราะสิ่งนี้ค่ะ น้องชูครีมจาก Sauvage ค่ะ ขอเล่านิดหนึ่งคือเมื่อเช้าเนาะนั่งถ่าย IG อยู่แล้วก็เจอสิ่งนี้ทุกคนเทิม Sauvage โพสต์ว่าออกเมนูชูครีมตัวใหม่เป็นมัทฉะพิสตาชิโอ ยังไง พิมพ์กินแหลกคือยังไง เปิดเลยจ้ะ LINE MAN แล้วกดสั่งจากสาขาเอกมัยมาส่งที่บ้านเลยค่ะได้แทง ชูครีม Sauvage คือลูกรักตัว smoke milk คือแบบแม้จะเหมือนเผาไฟข้างๆบ้าน แต่ว่าก็ชอบมากๆค่ะ น้อง smoke milk ชูรักมาก เพราะว่าเธอดูไส้ ดูดิ เต็มๆ แป้งมีแค่บางๆ ที่เหลือไส้หมดจ้ะ เหมือนกินชูครีมรสแฮม smoke ทุกคนกลิ่นมันคือ smoke เลยอะขนาดกลืนลงไปกลิ่น smoke ที่อยู่ตรงจมูกอะหอมมาก และที่สำคัญปกติเค้กฝรั่งเศสเนาะจะค่อนข้างหวานมากอันนี้เป็นแนวเค้กฝรั่งเศสที่หวานน้อย
แป้งเขาจะเป็นชูครีมบางๆโปะข้างบนด้วย cookie dough ค่ะทุกคนก็จะมีรอยแตกคุกกี้หน่อยๆ กรอบน้อยๆ ไม่กรอบมากจ้ะ
เพราะคนนี้เลยฉันถึงกดสั่งเมื่อเช้าจ้ะพิสตาชิโอชาเขียวค่ะ
ครีมข้างในเป็นครีมชาเขียวยาเมะทุกคน แล้วก็ซอสเป็นพิสตาชิโอ praline ครีมมัทฉะคือหอมคือเข้มยาเมะที่ถูกต้องรักมากค่ะ และหวานน้อยมากๆในส่วนซอสพิสตาชิโอจะมาเติมมันเติมความหอมถั่วๆให้กับครีมชาเขียวค่ะ
เวลากินแป้งเขาค่อนข้างบางเนาะมันเลยไม่ค่อยกวนไส้จะรู้สึกถึงความว่าไส้เต็มปากเต็มคำดีมาก